สวัสดีครับ ผมไกด์พาเที่ยวโดยนายไก่นะครับ วันนี้จะพาท่านมาชม รถที่ใช้ในการเกษตรขนาดใหญ่ ที่เห็นนี้เป็นยี่ห้อ New Holland นะครับ เป็นรถ นำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งมีขนาดใหญ่เหมาะสำหรับทำไร่อ้อยนะครับ เป็นรถที่เอาไว้เก็บเกี่ยวใบอ้อย ทำไว้เป็นก้อนเพื่อสะดวกในการใช้งานใช้ประโยชน์ จะใช้เป็นอาหารสัตว์ หรือว่าจะใช้ในการทำปุ๋ยทำเกษตรอย่างอื่นได้ ซึ่งเป็นรถที่มี ขนาดใหญ่ครับสะดวกสบาย ใช้งานได้รวดเร็ว เป็นรถเก็บเกี่ยวใบอ้อยฮะ เหมาะกับการใช้งานที่ มีปริมาณไร่อ้อยขนาดใหญ่ ฮะก็เชิญเลือกหาเลือกชมเลือกมาใช้ได้ ตามอัธยาศัยเลยนะครับ